โอ้โห อยากกิน
อยู่นิ่งๆ
สวยไหมโอ้
กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม ไม่กลับ ฉันจะอยู่ได้เลย ไม่อ่ะ ป้าคนนี้กำลังเรียกแม่อยู่เลยอ่ะ แม่มาโดนน้ำเปียกหรือเปล่าป้า
ก็เขาเป็นที่รองแก้วอ๋อต้องโดนน้ำเปียกสิคะ ใช่ไหม
ไหวเราเองนิ้วไข่
รอยนิ้วไข่
นิ้ว
นิ้วไข่
แต่ว่า
ทำท่าอะไรเนี่ย
เสียงเพลง
อ๋อใช่เพลงที่NongsYearเคยร้องป่ะ ซีโต
เขาวันคีการ์ตูน
อ๋อ เอาเต้นก็ได้ร้องไม่ได้อะ เต้นบนโซฟาเลยเหรอ
ใช่ นิ้วชี้ถ้าออกกำลังกายโซฟา
ชอบไปดู
ชีสใหญ่
โอ้โห
ไอเนี่ยคนนี้จะรีวิวพิโลอะไรเงี้ย
ของใครมาแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้อะไรคะ
อร่อยมากเลย มันชีสแล้วอยู่
อร่อยไหมคะ
ลองชิมลองชิม
หนูว่าไม่ชิมมากคะ หนูไม่กินชีสเหรอคะ ไหนลองชิมชีสหน่อยสิ
นี่ผักแบบ
อันนี้อะไรคะ พาสเล่
พักเลื่อยเอาไว้วางตรง
อ้าวไม่กินเหรอ กินป่ะ
เอาแบบสีนี้มาเลย
ไหน
พี่
ไหนทำหน้าฟินหน่อย
อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ย
นี่
อ้ำเลย อร่อยไหมคะ ไม่อร่อย อร่อยอ๋ออร่อย
เราไปส่งกัน
ต้องผสมกันใช่ไหมยังไงครับทำยังไง ทำยังไงครับ อ๋อวันนี้ก่อนคือครีมชีสใช่ไหมกับซอส mini heart เป็นหนึ่งกลุ่มลืมแล้วอย่าทำ mini heart ได้ อ๋อ แล้วเป็นไงบ้าง อร่อยไหม
ได้
ของเลอะเทอะ
รสชาติเป็น รสชาติ
<laughs> อ้าว
รสชาติ เป็นตกตา
เปี้ยนเลยเหรอ
รสชาติ
โอเค เฮ้ย
นี่ขึ้นมานี้ก่อนนะคะนี่ ขึ้นบันไดก่อน
สูงสูงเลยนี่เยีย
ตรงมือแม่
ไปมาจูงขึ้นไป โอ้แหวกป่ามะปรางขึ้นไปเลย
ขึ้นไป
ไปเลย
โอเค
ต้องให้ผู้ใหญ่ให้มาม่าพาขึ้นมานะเพราะว่ามันอันตรายใช่ไหม โอ้สูงมากเลยสูงไหมคะ สูงไหม สูงไหมคะน้องเยียนี่เขามีบ้านเล็กๆให้น้องเยียด้วยเนี่ย บ้านของหมาป่าหรือเปล่า
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวตกมาหาพ่อ
มันคือบ้านของ
บ้านของกระต่าย อันนี้อะไรนี่ <laughs> นี่ที่ทำป๊อปคอร์นเยีย เรามีที่ทำป๊อปคอร์นกันอย่างนี้ไหม ฮะ
ข้างไหนลง
เอาไหม อันนี้เขาล็อกประตูไว้ค่ะหมาป่า ไม่อยู่เอ้ยลูกหมูลูกกระต่ายไม่อยู่ เขาเลยล็อกกุญแจไว้
เราไปให้อาหารกันก่อน
นี่ พี่เขาอยู่ทางนี้กันนี่เยีย อ้าวไปไหนแล้วพี่อ่ะ พี่ไปไหนแล้ว
ไปแอบ
ไปแอบน้องเยียเหรอ นี่เราอยู่บนยอดมะปรางกันเลยนะเนี่ย
หนูไม่อยาก
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
หนูอยากไปให้อาหารปลา นู่นพี่เขากำลังมากันแล้วเพื่อนก็มานู่น หาไปแล้วเหรอคะ ไป ให้ป๊าป๊าอึ้มไหม ให้ป๊าป๊าอึ้มลงไหม
หมาช่วยลงไง
ไม่ได้ ไม่ได้
มาเดี๋ยวป๊าป๊าอึ้มเองครับ
ป๊าป๊าก็
เดี๋ยว จะล้มทั้งคู่
อิบโอย
ด้วยกระป๋อง
ป๊าป๊าต้องอึ้มลงเพราะว่าไงคะ ดูสิสูงไหม สูงไหมคะ นี่น้องเยอยู่บนยอดมะปรางเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่
มียอดมะปรางเลย
มันคืออะไรป๊าให้หนูหน่อย
มันคือมะปรางที่น้องเยียที่ยายทวดให้มาไง
โอ้มันสูงจนไปหม่ำข้างบน
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหาร สัตว์กันต่อ เอ้ยจะตกตรงไหนจะตกตรงไหนเมื่อกี้จะตกตรงไหนเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  โอ้ยไหน
ไปให้อาหารที่ในตอนนี้
นำไปเลย วันนี้ก่อนวันนี้ก่อน
ไปป้อนน้องเย
น้องเยไปล้างมือก่อน แครอทวางไว้ สบู่สบู่หน่อย
มีเยอะไหมคะ
สบู่หน่อย ถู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 
มีแมวมีหนูแต่กระต่ายแยกมาเป็นโซนเพราะว่าเขากัดกัน รักษาอยู่
แต่แล้ว
อ่ะถูล้างดีๆฟองยังไม่หมดเลย
มีนกมี prairie dog ชูก้า
อ๋อเดี๋ยวไปให้ prairie dog ไหม
เป็นแพะโตขึ้นมาเลยนะ
จิ๊บเรียบร้อยไปเข้าตรงไหนคะ
แล้วหมาอยู่ไหนคะเนี่ย
เข้าตรงไหนคะ
หมาอยู่ด้านหน้าค่ะ
มานี่มานี่นี่
หมาอยู่ด้านหน้า
ไป มาอีกแล้วเจอตังลาวาอีกแล้ว เราต้องเดินทางนู้นมาทางนี้ป่ะนี่ที่เขาให้อาหาร เฮ้ย เฮ้ย เดินมาที่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเขาให้เข้าตรงไหนเนี่ย กรุณาอย่าทิ้งอ๋อนี่แมวน้องเยี่ยมมันยืนดูแมวก่อนเร็วนี่ แมวเยอะไหม
ของเขาด้วย
มีอาหารของเขาด้วย มีแมวเยอะเลย แต่มันต้องเข้าทางไหนนะไปหาทางเข้าหน่อยเร็ว นี่
เนี่ยมันเปิดเข้าได้เลย
เฮ้ย
บินบิน
เฮ้ย
บินบินบิน
พี่เขาให้อยู่ข้างใน
เปิดเข้าได้เลย เห็นไหมจะเข้าไหมป๊า
เข้าสิเขาต้องไปให้อาหาร นู่นหมามาเปิดแล้วเยี่ย เฮ้ยพี่มาแล้ว
อุ้ยนกเยอะนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวรออาหารก่อนค่ะเขามารอแล้ว
ไปเลยป๊าป๊าไปเลย
โอ้นกก็มีนี่เยี่ย
ปิ้ว
นกก็มีเยอะแยะเลย เห็นไหม
เอาต้องให้หนูกินเยอะ
เอ้ยนุ่มไหมขนนุ่มไหม ขนนุ่มไหม เขากลัว
อะไรกันต่ายอ่ะ
นี่เขามีที่นั่งให้ด้วยนี่ เขามีที่นั่งให้น้องเยียด้วยอ่ะ เอามานั่งสิ เอฟ
ไม่นก
เอฟ มาสิ เร็ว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 
ไม่เอาอาหาร
อุ้ยอุ้ย ขาตัวนุ่มไหม ตัวเขานุ่มไหม อาหาร
เหรอ
อุ้ย
โอเคค่ะ ได้ไปได้กิน โอเค ได้แบบหนึ่งนะ
มีครับแป๊บนึงครับหยิบแครอทออกมาชิ้นหนึ่งทีละชิ้น โอเคค่อยๆให้เขานะ เอา <laughs> หนูป้อนเขาสิคะ เอาใหม่เอาใหม่ป้อนเขาถือเขาไว้ถือเขาไว้ให้เขากัด
ให้เขากลับดี
ทำอะไร
ถือไว้นะยังไม่ต้องปล่อยดูสิเอาให้เขาใกล้ๆจิ๊บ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 เอารีบปล่อยอ่ะ <laughs> อ๋อเขาจะกินเองไปไหนแล้ว ว้ายเขาจะกิน หมดแล้วจะหมดแล้ว จะหมดแล้วตัวนี้ด้วยเหรอ ตกใจ
สะดุ้งเหรอคะ
ตกใจเลย
สะดุ้งเหรอคะ
นี่ดูพี่เขาให้อาหารนกนี่
นี่เขาให้อาหารนกเห็นไหม
อ๋อ
โอ้ย
พี่เขาให้อาหารนกด้วย
ติดดอก
นี่นะคะหนู
โอ้ยไม่มีเก้าอี้นั่ง
เอ้ยไม่มีเก้าอี้นั่งเลย
เสี่ยวมากตัวใหญ่แล้วอะ
โอ้นกเยอะแยะเลยเห็นไหมเขาแย่งกันกินแล้วหมดแล้วหมดแล้วอะ หมดแล้วให้ใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่อ่ะ ค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนค่ะทีละอันทีละอัน
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรปะ
นี่ หนูตะเภา เขาเรียกอะไรนะแกสบี้ แกสบี้ ถ้าบ้านเราเรียกตะเภาไง มี prairie dog ด้วยอ้วนปุ๊กๆเลยนู่นเห็นไหมทำไม prairie dog อยู่ในกรงอะคะ มันกัดกับเขาเหรอ อ๋อ อ๋อ ซนนะสิเราอะเลยอยู่ในกรงอะ
เราเสียวมาก
เอาไปให้ prairie dog ไหมอันนี้นี่เอาไปชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
เอาไปให้ในกรงไปเลย
ไปค่อยๆเดินนะคะเดี๋ยวจะเหยียบ เจ้า prairie dog เจ้า prairie dog อ้าวอุ้ยเขาหยิบกินเองเลย เฮ้ย เขาหยิบกินเองได้เลย ตัวนู้นด้วยเหรอ ดูสิดูสิดูสิดูเขากินสิ
ใส่เตาโทเลย
เจ้า prairie dog เจ้า prairie dog
นี่ตัวเองกำลังกิน
ตัวนี้ก็กิน
ไปไว้ไหน
เออ เออ อ๋อ ดูนี่ดูนี่นี่ก็มีนี่นี่ไง ฮะ
นกไม่ยอมออกเมื่อกี้
นี่ ไหนโอ้ตรงนู้นหนีไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ ไปไหนไปไหน ไปให้ prairie dog อีกแล้วโอ้โห จับใกล้ๆหน่อยจับใกล้ๆหน่อยโอเค เอาเขาไม่เอาแล้ว อ๋อมันหล่นไปแล้วไงมันหล่นพื้นไปแล้วเขาไม่เอาเลย ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาดูนี้แล้วเร็วเร็ว
มันยังมีกระต่ายอีกนะยังไม่ได้กระต่ายเลยนะ
ไป นกนี่มีนกด้วยเฮีย โอ้อันนี้เขานิ่งมากเลยเฮียเหมือนรูปปั้นเลยดิเห็นไหม อยู่นิ่งๆแบบ นี่ เฮีย เฮียไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจักรจีจักรจี จักรจีจักรจี จักรจีจักรจี จักรจีไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแครอทเราไปให้ กระต่ายทีนึงขึ้นมือขึ้นมือเอ๊บนี่อ้าวกระต่ายไม่มีแล้วอุ้ยอุ้ยของกินมือป๊า โอ้ อยากกิน สวยไหมโอ้ เอ้ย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  ตายหนูพี่เพื่อนมาอีกแล้วหนูปิ้ว จ๋า แล้วนี่ตัวอะไรคะ เฮ้ย
หนู
เจ้าตัวนี้เขาไม่ยอมออกมาเลยเจ้าตัวเนี้ย
เออ
อุ้ย ตกกระจายเลยประตูเขาปิดค่ะ เฮ้ยเจ้าตัวนี้เขาไม่ยอมออกมาเลยเนี่ย เขาชื่ออะไรนะเจ้าตัวเนี้ยเขาจำไม่ได้อีกแล้ว ที่เขาจำได้ อ๋อ Sugar Glider เราหัวคนนู้นเลยเจ้าตัวนั้นดุเจ้าตัวนั้นดุเขาชอบกัด no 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 ไปไปไปดู ไปอีกทีหนึ่งไปอีกทีหนึ่งไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
เยอะคะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย See you next time ร้อนไหมเนี่ย มีไก่ด้วยโอ้จริงๆด้วย ไก่มันจะจิกมือหนู
กดติดตามเป็นกำลังใจช่องNongsYearด้วยนะ บ๊ายบาย